ค่ะเดนขอรับคำท้า พี่มารุต CEO VGI 2 น้อง Ice ธีรสาร นักธุรกิจไฟแรงรุ่นใหม่ 3 น้องเชอรี่ ผู้บริหารนานมี และในการรับคำท้านี้เดนขอร่วมบริจาคเงินสมทบทุน การก่อสร้างห้อง ICU อาคารใหม่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ 100,000 บาทค่ะ และในขณะเดียวกัน ขอท้านะคะอีก 3 ท่าน ท่านแรกคือคุณสรัน รังคสิริ ประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มปิโตรเลียมขั้นปลาย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และเป็นประธานนักศึกษาวพน.รุ่น 5 ด้วย ท่านที่ 2 ขอท้า คุณสิริวัฒน์ CEO MFEC ค่ะ และที่ 3 นะคะ ขอท้านักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยศรีปทุมในการทำความดีร่วมกันค่ะ ขอท้านะคะ
SPU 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 SPU.